สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้นะครับ วันนี้ช่างเอ๋ทำได้ก็มาจะมาเพาะ กล้าต้นมะละกอนะครับเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ นะครับ ช่างเอ๋ก็ได้ ผสมดินเองนะครับ ดินจากสวน ของช่างเอ๋แล้วก็ เป็นขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยไม้จากการสร้างบ้านนะครับ ช่างเอ๋เก็บไว้ เก็บไว้ครับทีนี้ก็จะมามาเพาะกล้านะครับ ต้นมะละกอฮอลแลนด์ครับ ซึ่ง ผลผลิตจากสวน ของช่างเอ๋เองนะครับที่ปลูกไว้ปีที่แล้วอ่า ก็แม่บ้าน ก็ได้ไปทานเก็บไปทานเมื่อวานนั้น เอ๋ก็มาเพาะเลยครับเพาะสดๆเลยครับ ขึ้นแน่นอนครับไม่ต้องกลัวไม่ขึ้นเพราะธรรมชาติเราโยนลง กินเสร็จแล้วก็โยนไป ในป่าในอะไรนี่มันก็ขึ้นเองได้นะครับทีนี้เราเพาะเลย แทนที่เราจะไปซื้อเขา ครับเนี่ย เราก็เพาะ ตอนนี้ช่างเอ๋เพาะได้ประมาณห้าสิบต้นแล้ว ยังเหลืออีกเยอะ ครับ ถ้าเราเพาะได้ ร้อยถุง ตีไปต้นละสิบบาทครับ แสดงว่าร้อยถุงเราก็จะได้ มีเงินเก็บในอนาคตอีก หนึ่งพัน นะครับเห็นไหมครับ แค่ผลผลิต คลังอาหารของช่างเอนะครับ ที่ให้ผลผลิต มาแล้วก็มาต่อยอดเพื่อจะมาขายในร้านค้ามินิมาร์ทร้านค้าการเกษตรของช่างเอนะครับที่ช่างเอลงคลิปไว้ก่อนหน้านั้นนะครับต้นทุนเราก็ไม่มี ดินก็ฟรีซื้อแต่ถุง ครับ ซื้อแต่ถุงมา ทีนี้เราก็เริ่มเพาะขายหน้าบ้านแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอาราบิก้า หรือว่าไอ เห็ด เชื้อเห็ด ที่เขาจะเกิดในอนาคตนะครับช่างเอ๋ก็จะทำเป็นการค้าครับคือเพาะเชื้อขายในออนไลน์ เห็ดต่างๆนานานะครับคือเป้าหมายของช่างเอ๋แต่ตอนนี้ เป้าหมายที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเป็นหน่อเป็นไอ มะละกอครับส่วนหน่อไม้เลี้ยงช่างเอ๋ก็เพาะขายหน้าบ้านนะครับต้นละสามสิบห้า ครับสามต้นร้อยอ่าตอนนี้ก็ช่างเอ๋ทำมาหลายปีแล้ว จากผลผลิต ที่ คุณพ่อวิชัยอุ่นขาวนี่ปลูกไว้ให้ช่างเอ๋นะครับช่างเอ๋ก็มาต่อยอดแล้วก็เพาะ ขายไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่าไอ้ คลังอาหารนะครับ ส่วนตัวนะครับทุกคนทำได้นะครับสร้างคลังอาหารสร้างผลผลิต เพาะขายแจกบ้างขายบ้างครับเพราะว่าต้นทุนเราน้อยเราต่ำ ครับเป็นรายได้รายวันนะครับหลังจากกรีดยาง ครับ หลังจาก หาหน่อไม้อะไรก็ช่างนะครับเป็น เวลาว่างๆแล้วก็มาเพาะ เปิดเพลงนิ่มๆฟังนะครับ ตอนเย็นตอนเช้าก็ได้ว่างงานมาก็เป็นรายได้เสริมของเรานะครับ เป็นมะละกอฮอลแลนด์แล้วก็จะมี มะละกอแขกดำครับ แล้วก็อีก สองสาม ชนิดนะครับ ที่เริ่มจะให้ผลผลิตเมื่อช่างเอปลูกไว้ปีที่แล้วนะครับมะละกอ ก็จะ เพาะขาย และอนาคตก็จะมี สับปะรดนะครับหน่อสับปะรดที่ช่างเอฟลงไว้พันสองร้อยต้นนะครับก็จะขายหน่อทุกปีเหมือนกันนะครับนี่ครับคือผลผลิต ที่เราเห็นชัดๆว่าถ้าเราลงมือทำ ปลูกเสริมไปทุกวันทุกวันนะครับ วันละเล็กละน้อยนะครับมันคือเงินทั้งนั้นนะครับ ที่เพื่อนๆนี่ ไปทำงานนะครับ ไม่ได้มาเห็นตรงนี้ของช่างอีไปกินรายได้สามร้อยห้าร้อยนะครับ ต้องจ่ายต้องกินทุกวัน แต่ตอนนี้ ช่างอีหลังจากซื้อของมาแล้วนะครับซื้อของเข้าร้านค้านะครับช่างอีก็ มีเวลาบ้างมาสวนก็จะมาเพาะ พืชพันธุ์ผลไม้ และ ผลผลิตทางการเกษตร ในสวนคลังของช่างเอนะครับ ที่ช่างเอได้สร้างมาสมัยพ่อ แล้วมาต่อถึงลูก มาถึงสมัยช่างเอนะครับก็มาต่อยอดกัน อ่า ซึ่งผลผลิตนี้ ก็จะมีทำให้เรามีรายได้ที่มั่นคงนะครับถึงไม่มากนะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อเขากินมีกินมีใช้ไม่ขัดสนนะครับแม้ยามวิกฤต ครับผมคลิปนี้ช่างเอก็ จะมานำเสนอให้ รู้ว่า ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พึ่งตนเองได้นะครับเราอย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลเลยเพราะรัฐบาลเขาก็แย่พอสมควรแล้วนะครับทั้ง ม็อบทั้งปัญหาเศรษฐกิจทั้งปัญหาโควิดนะครับ ทุกคนก็จะต่างจะแบมือขอแต่หลวงแต่หลวง ไปโทษแต่หลวงก็ไม่ได้นะครับเราต้องพึ่งตัวตัวเองให้เยอะที่สุดนะครับถ้าเยอะยังเท่าไหร่ยิ่งดีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง อ่า รับรองว่าโอเคนะครับผม